สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรทุกคน วันนี้ผม มีโอกาสได้มาจอดรถทำงานใกล้ๆกับแมคโครคันนี้ผมเห็นแล้วมัน มัน มันแปลกดี ดูครับ แมคโครแมคไอไอแมคโครดูดได้เนี่ยดูดเหล็กได้ แต่ผมเห็นเหมือนตรงหัวเก๋งนี่เหมือนมี มีแท่นไฮดรอลิกเอาไว้ยกหัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูพร้อมๆกัน ว่ามันยกได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปถามพี่คนขับดู เดี๋ยวพี่เขาทำงานไปก่อนนะ ดูเวลาแล้วใกล้จะเที่ยงพอดีพี่เขาเบรกเดี๋ยวไปขอเวลาพี่เขาแป๊บหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูนี่นะ เห็นจอดทำงานอยู่ใกล้ๆกันแมคโครกับไอ้ รุ่นใดนะพี่
โคเบโก้
โคเบโก้
เอ เค สองร้อย
เอส เค สองร้อยสิบ ดี แอล ซี นี่นะ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัว top top หรือมั้งนี่อันอันนี้ยกหัวเก๋งได้ถูกต้องไหมฮะ
ยกได้ยกได้ครับ
อ๋อยกได้พี่ลองสาธิตให้ดูหน่อยเดี๋ยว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 ผมมาดูอันนี้อันนี้มันเป็นรถ อันนี้เดี๋ยวพี่พาผมมาดูอันนี้มันเป็นรถเป็นรถแม่เหล็กเนาะ
อะไรครับ
เขาเขาเรียกรถอะไรรถ magnet magnet อ๋อสำหรับดูดเหล็ก
แมกเนต
ตัวนี้ก็จะมีตัวเอ่อ เขาเรียกตัวอะไรคีบคีบด้วยคีบด้วย ดูดได้ด้วยนะดูดเหล็ก ครับผมเดี๋ยวให้พี่เขา ไปดูข้างบนให้พี่เขาลองทำงานดูไปพี่ขึ้นไป อยากอยากดูว่ามันมันดูดยังไงนะ เดี๋ยวพี่ลองทำนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบน เดี๋ยวให้พี่เขาดูดให้ดู เอ นี่ลักษณะการทำงานอ๋อ ดูด เออ พี่ลองคีบให้ดูหน่อยคีบเนี่ยนะคีบ อ๋อ โอเคดูอ๋อใช้ได้สองระบบนะทั้งดูดทั้งคีบ โอเคโอเค เดี๋ยวตัวนี้จะยกหัวได้เดี๋ยวผมให้พี่เขายกหัวให้ดู ยกหัวให้ดูหน่อยพี่พี่ยกหัวขึ้นอ่ะ นี่นะ น่าจะเป็นตัว top top เลยตัวนี้เห็นไหมมันจะมียกหัวขึ้นดูงานข้างบนได้ ครับผมโอ้ ชัดไหมครับ เออยกขึ้นไหมลักษณะยกขึ้น นะ เนี่ยนะทำงานข้างบน มองเห็นชัดนะมองเห็นมุมกว้าง เออ ครับผมนี่ลักษณะการทำงาน ดูหัวลง ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน ครับการวางปั๊บ ขึ้นไปดูข้างบน เอาพี่เวลาขึ้นพี่ขึ้นยังไงเนี่ย ฮะ ฮะ จะขึ้นยังไง จะขึ้นจะลงยังไงดูดูดูโอ้โหคนไม่เคยขึ้นนี่ขึ้นไม่เป็นเดี๋ยวมันสูงอยู่นะครับ นี่เราต้องหมุนไปปึ๊บนะ นี่ หมุนไปปึ๊บลักษณะนี้นะแล้วก็เปิดประตู ปั๊บ นี่ ลง อ้าวลงหันหลังลงปั๊บปั๊บ อ๋อดูดูดูข้างหน้า เนี่ยมีอะไรบ้างไปพี่พาผมขึ้นไปหน่อย
บอกตั้งแต่เขาครับ
เออแป๊บนึงไปขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันครับ เอามีอะไรบ้างพี่แนะนำคร่าวๆหน่อยแมคโคร มีเบรกมีคันเร่งมีหมุนมีโยกอะไรบ้างอันนี้มีกล้องบ่
อันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ
กล้องมองหลังโอ้นี่กล้องมองหลัง
กล้องมองหลัง แล้วก็ไอตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้า
อ่า อันนี้คันเร่งไฟฟ้า
ครับ ก็มีจอย control ปกติ
อ๋ออันนี้ control ตัวไออันนี้ทำอะไรบ้าง
อันนี้ อันนี้ก็คือยก
ยก
ยกแล้วก็ง่อมหงาย
ยกคว่ำหงาย
ครับตอนนี้ก็จะเป็น
ส่วน ส่วนฝั่งนี้เป็น
หมุนซ้ายขวาแล้วก็ยืด
อ๋อซ้าย
ยืดแล้วก็หุบ
อ๋อยืดหุบ
ยืดแขน ยืดแขนแล้วก็หุบแขน
อ่าอ่าอ่าสองตัวนี้แหละฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นไอ ตัวเดิน ตัวเดิน ตัวเดินแท็กมันนะครับ
อ่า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 ตัวเดิน
เดินซ้ายขวา
อ่าอ่าซ้ายขวาถ้าถ้าเราจะเดินหน้าเราทำไงฮะ
ก็ เดินหน้าเราก็ผลักไปข้างหน้าครับ
กด
ครับ
กดพร้อมกันใช่ไหมผลักไปพร้อมกันใช่ไหม
ผลักไปพร้อมกัน
อ่าผลักไปพร้อมกัน
ถอยหลังแล้วก็ดึงมาข้างหลัง
อ่าอ่าเดินถ้าจะเลี้ยวเราก็
ถ้าจะเลี้ยวเราก็หยุดไว้ข้างนึงแล้วก็เดินไปข้างนึง
อ๋อจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ดันขวา
ครับผม
เลี้ยวขวาแล้วก็ดันซ้าย
ประมาณนั้นครับ
อ่าอ่าโอเคไหนตัวดูดทำยังไงพี่เวลาดูดเวลา
ตัวดูดก็จะอยู่กับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จอย control เลยครับ
อ๋อ
ก็จะอยู่ประมาณนี้
กดใช่ไหมฮะ
ครับ มันต้อง มันต้อง มันต้อง
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
กด safety ก่อน
อ่า อ่า
ถ้าดูดถ้าดูดก็จะประมาณนี้ครับตัวเซนเซอร์มันก็จะติด
อ่าอ่าอ่า อ๋อ นี่นะ
ครับ
ถ้าถ้าดูดไฟจะติดใช่ไหมหรือว่าไง
ครับประมาณนี้นะครับ
อ่า โอ้ นี่มี
ถ้ากดปล่อยไฟมันก็จะดับ
อ๋อ นี่นะ เดี๋ยวอ่ะถ้าถ้ากดดูด
กระดูกก็จะติดแบบนี้
ไฟติด ถ้าปล่อย
ครับ
ถ้าปล่อยแล้วกด กดซ้ำใช่ไหมฮะ
กดซ้ำครับ
อ่า อ่า ให้ไฟดับ
ที่ ครับ
อ่า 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 โอเค โอเค นี่นี่คร่าวๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองขึ้นมาดูอีกครั้งนะ
ครับผม
เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน สวัสดีครับ